ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ พรานจำเป็นครับผม พุ้นบักม่วง ดกขนาด ม่วงแก้ว พุ้นน้ำดอกไม้ ดกขนาดพี่น้อง พุ้น โอ้ บ่ฮู้จักติล่ะ เฮา โอ้ย พี่ครับ ก้นซองแซวๆ อยู่ คือจั่งใดสิได้เก็บเอาเด้อครับนี่ น้ำดอกไม้ โอ้ย ก้นซอง เดี๋ยว เก็บ เก็บ เก็บพี่น้อง น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้พี่น้อง น้ำดอกไม้กำลังสิสุก กำลังสิสุก ก้นกำลังเหลือง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักม่วงแก้วครับ ม่วงแก้ว นี่ครับผม บักม่วงแก้วนี่ ดกขนาด ดกขนาด นี่ ป๊าด คุณ หน่วยเป็นพวงอยู่ เฮ้ย นี่ นี่ ม่วงพี่น้อง ม่วงแก้ว ม่วงแก้ว นี่ เออ มีแต่หน่วยงามๆ มีแต่หน่วยใหญ่ เอาไปดองพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บไป เก็บไป เก็บไปดอง โอ้ ลักม่วง ลักม่วง นี่ นี่ ไหน นี่ ไหน เจ้าของมันบ่อยู่ เอาบ่เฮา เอาบ่ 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 กินบ่ พี่น้องกินบ่ เอาบ่ คักบ่ คักแน่ คักโพด คักโพ เอ้ย งามคัก งามคักพี่น้อง เจ้าของมันบ่อยู่ เก็บเอา นี่ครับบักม่วง ม่วงแก้วครับ ม่วงแก้ว โอ้ย พวงนี่แหม นี่พี่น้อง พวงนี่แหม บักคักเลย ม่วงแก้ว นี่ ติดดินเด้อครับ นี่ นี่ เบิ่งแน่เลยนี่ พวงอยู่ใต้ดินก็มีพี่ อยู่กับดินพี่ นี่ข้างทางครับผม นี่ข้างทางพอดี เจ้าของเขาก็สิบ่อยู่ดอกคือ นี่ ติดถนนคอนกรีตครับผม อย่าปากเด้อ ผมสิเก็บเอา เจ้าของเขาบ่อยู่ดอก นี่ ย่อยยำยางอยู่ โอ้ ดกมากครับ มะม่วงแก้ว นี่พวงนี้ โอ้ย บักคัก บักคักเลยมะม่วงแก้วนี่ คักโพดคักโพ เก็บไปดอง เจ้าของเขาบ่อยู่ เขาบ่หวงหรอกครับ คนอีสานเขาไม่หวงกันนะครับ นี่ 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 เก็บได้ครับ เก็บได้ เก็บได้ครับ โอ้ย ดกคักพุ้นพี่น้อง โอ้ พุ้น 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 เจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นอยู่พุ้น พุ้น พุ้น เพิ่นแนมเบิ่งแล้ว ผมมาลักบักม่วงเพิ่นนี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย หลบก่อน หลบก่อน เพิ่นเห็นแล้ว มาลักบักม่วงเพิ่นน่ะ แม่ผมเองครับ แม่ผมเอง ไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะหาว่าถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ นี่ เอาโลดนี่ เออ เก็บใส่ถุงบ่ได้เด้อครับเด้อนี่ เพิ่นบ่ให้เก็บใส่ถุงเด้ เพิ่นว่า เก็บใส่กระสอบเอา เพิ่นว่า มันก็เสร็จตั๋ว ลูกผีบ้านี่มาลักบักม่วงแม่เพิ่นว่า นี่พี่น้อง หน่วยติดดินยังวะเนี่ย เอ้ย จนง่ามสิหักยังวะนี่ โอ้ บักคักอีหลี นี่พี่น้อง โอ้ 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 ใส่กระสอบ เดี๋ยวไปแบ่งปันคือเก่าครับผม ครับผม พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม มาบ้านแม่ แม่ให้เก็บเอา สิยุเพิ่นขายอยู่ มันดกหลาย